ไปถึงสามแสนได้โฉมคอมพิวเตอร์หลังคาสูงอย่างเงี้ยเดี๋ยวถ้าเกิดว่าได้เก็บใหม่เนี่ยผมว่าสวยกว่านี้เยอะเลยนะและเป็นสินค้าที่หายากนะครับ วี ไอ พี ข้างบนนะแต่เบาะไม่ วี ไอ พี นะแต่ราคาโคตรโดนเลยแถมให้อย่าทำสีตรงนี้ให้แล้วกันกับเปลี่ยนกระจกให้ในราคานี้นะไอ้ยูทูบเบอร์ก็ทักผมมายิ่งเยอะมีคนอยากได้เป็นเครื่องเบนซินแล้วราคาแค่สองแสน มามาดูรถที่คนถามหากันเยอะมากๆเลยรถตู้คอมพิวเตอร์และเป็นสินค้าที่หายากนะครับตัวนี้เป็นตัวพิเศษเลยเป็นเครื่องเบนซินแล้วราคาแค่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ไม่ถึง สามแสน นะแต่ง วี ไอ พี ด้วยอ่าแต่ได้เครื่องเบนซินแล้วได้ถังแก๊สทั้งหมดสามถังมาดู วี ไอ พี ขนาดไหน วี ไอ พี ข้างบนนะแต่เบาะไม่ วี ไอ พี นะแต่ราคาโคตรโดนเลย สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน โอ้เอาไปวิ่งรับส่งนักเรียนเอาไปวิ่งวิ่งขนส่งอ่ะได้สบายเลยเพราะประหยัดไงถังแก๊สหนึ่งถังอีกสองถังอยู่ข้างหลังนู่นเห็นไหมครับเอาดูหลังคา วี ไอ พี นะแต่เบาะไม่ใช่ วี ไอ พี แต่ราคาโคตรถูกเลย สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เอารถปีไหนเนี่ยรถปีห้าห้าอ่ารถปีสิบสองอ่ารถปีสิบสองนะรถปีห้าห้านะเอามาดูรอบคันว่ามีตำหนิตรงไหนบ้างเดี๋ยวให้ดูตำหนิด้วยนี่มีตำหนินิดนึงที่ผมเห็นเนี่ยอ่าสีแตกตรงนี้นิดนึงกระจกหน้าแตกร้าวอ่าทำให้เห็นเลยถ้าเกิดว่าเอาเดี๋ยวผมแถมให้อย่าทำสีตรงนี้ให้แล้วกันกับเปลี่ยนกระจกให้ในราคานี้นะเดี๋ยวเปลี่ยนกระจกให้ใหม่แต่อยากให้เห็นสภาพที่มึงเข้ามาเป็นแบบนี้แหละคอมพิวเตอร์หลังคาสูงอ่าได้เครื่องเบนซินไมล์วิ่งสามแสนสตาร์ทเครื่อง เอาเครื่องนิ่งๆดีๆเลยอ่ะเอาราคานี่คือราคาตัดนะ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ดูข้างหลังสิ ในรถปีห้าห้านี่ไงถังแก๊สโอ้โห อีกสองถังได้เนี่ย อืมดูหลังคาจากด้านหลังไฟเปิดสว่างแล้วดูสิแต่เบาะไม่ใช่ วี ไอ พี แต่หลังคา วี ไอ พี อยู่ เอาใครที่สนใจไอ้ยูทูบเบอร์ก็ทักผมมายิ่งเยอะมีคนอยากได้มีคนอยากได้รถตู้รถตู้รถตู้มาดูคันนี้แล้วกันครับขายตามสภาพนะ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน แต่ผมจะเก็บกระจกหน้าให้กับสีข้างหน้าให้นิดนึงไหนมีอะไรอีกมีอะไรน่าสนใจอีกคันนี้มีไหมเห็นเออข้างหลังเห็นแล้วนี่มีสีข้างหลังนิดหน่อยนี่มาดูตำหนิตรงนี้นะ อ่าต้องบอก ตรงไหนไม่ดีก็บอกไม่ดีตรงไหนดีก็บอกว่าดีอ่าไม่ตำหนิด้านหลังก็ทำสีนิดเดียวนิดเดียวไม่เป็นไรหรอกแค่นี้แค่นี้เองอ่ายางก็ถือว่าใช้ได้นะยางใช้ได้ ลองขับดูบ้างไหมมาแอร์เย็นเจี๊ยบเลยแอร์ข้างหลังเย็นไหมนะตัวดูสิเย็นไหม
เย็นครับ
อ่าแอร์ข้างหลังก็เย็นไม่ค่อยได้ขับเกียร์ธรรมดาหลงหลงลืมลืม อืม เครื่องนิ่มดีนะใช้ได้นะครับไม่ค่อยได้ขับไม่ค่อยชำนาญผมขับ แต่กระบะกับรถเก๋งรถตู้ไม่ค่อยได้ขับเลยในรถนี่แถมยุงให้อีกเต็มไปหมดเลยเออสายจอดไม่ปิดกระจก ยังใช้ได้แรงใช้ได้มีกำลังอยู่ ดีอยู่ครับช่วงล่างดี เดี๋ยวถ้าเกิดว่าได้เก็บใหม่เนี่ยผมว่าสวยกว่านี้เยอะเลยนะ ถ้ามีเวลาเก็บนะ อันนี้ผมผมให้เห็นสภาพที่ยังไม่ได้เก็บทำความสะอาดนะ ถ้าทำความสะอาดขึ้นมาเนี่ยโอ้น่าใช้ น่าใช้คันนี้ในราคาเท่านี้ไปถึงสามแสนได้โฉมคอมพิวเตอร์หลังคาสูงอย่างเงี้ย อ่าโอเค สนใจก็ทักเข้ามานะครับผมอยู่ที่เต็นท์มังกรนะ ก็เวลาโอนเงินนะ โอนเงินจองให้โอนเข้าบริษัทเต็นท์มังกรเท่านั้นนะ ถ้าเป็นบริชื่ออื่น ถือว่าเป็นมิจฉาชีพนะครับผมอ่ะให้เตือนเตือนกันไว้ก่อนอ่ะครับ สวัสดีครับคุณครับ